ยอด ไป วักโอ้โหเอาให้หน่อย ผู้อย่ากินเด้อผู้ ผู้ สวัสดีครับผมพบกับผมใน ช่องการเกษตรนะครับผมวันนี้ ผมก็จะมาเตรียมโรงเรือนนะครับผมเตรียมโรงเรือนเมลอนเพื่อที่จะปลูกเมลอนนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็ได้สว่างแล้วครับผมแดดส่องแล้วครับ พามาดูรอบๆโรงเรือนก่อนเลยนะครับ จะ ทำการดายหญ้านะครับผมรอบโรงเรือนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ นะครับผม วันนี้ก็จะมีเพื่อนของผมมาช่วยนะครับ เพื่อนหล่นนะครับหลังจากที่วิ่งเล่นกับหมาเสร็จแล้วนะครับเราก็ จะมาช่วยกัน ดายหญ้าข้างในโรงเรือนนะครับ อันนี้เป็นการออกกำลังกายอีกทางนึงนะครับ
ไปแล้วครับ
การดายหญ้านี้ช่วยในการลด
ไขมันตัวไหนครับ
ไขมันได้อย่างดีนะครับลดน้ำหนัก
ไหน จอบครับ
จอบอยู่นู่นครับข้างหน้า เอา
ไปไหน
ไปแล้ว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  โอ้โห ไปไล่หมาเขานะครับ เปิดโรงเรียนเลยครับ โอเคครับ อัญเชิญท่านโหลนเข้าไปนะครับผม
มา
ท่านขุนโหลนครับ มาดูครับโอ้โห เยอะแยะมากมายนะครับ
เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนครับ
ตรงที่คุณยืนนะครับ เราก็จะทำการไดหญ้านะครับผมไม่เกิน5 นาทีนะครับผมเสร็จนะครับ ดูรอบๆนะครับ นี่ เรามาเริ่มกันเลยนะครับมาดู เพื่อนผมไดหญ้านะครับวันนี้ โอ้โหเหนื่อยไหมครับ
พอดีว่าถามว่าเหนื่อยไหมผมบอกได้เลยครับว่า มันจะเหนื่อยกายนะแต่มันไม่เหนื่อยใจนะเพราะว่ามันเป็นงานที่เราชอบนะครับผม
อ๋อ
ชอบแบบนี้
งาน
ถ้าเราทำงานที่เราชอบเราจะไม่เหนื่อยนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถึงมันจะหนักแค่ไหนมันก็มีความสุขครับผม
<laughs> ยอด โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ได้ดายหญ้าเสร็จไปแล้วนะครับผม3ล็อกนะครับ มีทั้งหมดอยู่5ล็อกนะครับ
หรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำต่อนะครับ หลังจากที่เราดายหญ้าเสร็จแล้วครับ เราก็จะเอาหญ้านะครับผมอันนี้ ไปให้บัวบานนะครับมาดูกันว่าบัวบานจะกินอร่อยอยู่หรือเปล่านะครับโอ้โห ช่ำชองมากครับ เราก็จะทำการสั่นดินออกก่อนนะครับผม หญ้าในโรงเรือน จะอ่อนนะครับผม กว่าหญ้านอกโรงเรือนนะครับ
อ่อนแล้วก็จะหวานนะครับ
ใช่
ไม่เชื่อต้องชิมครับ
เพราะว่าความชื้นสัมผัสอุณหภูมินะครับผม แตกต่างจากด้านนอกเป็นอย่างมากนะครับ
หญ้านี้กินได้นะครับ
กินได้ไหมเอาลองดูครับ
กินได้ครับ
โรนบอกว่ากินได้นะครับ โอ้โหขนาดควายยังกินได้ครับ <laughs> มันจะออกหวานๆเนาะ
มันจะออกหวานๆครับดู
อ๋ออันนี้ผมก็เคยชิมดูเหมือนกันนะครับ ก็จะออกหวานๆมันๆนะฮะ โอ้ย นี่ครับ หญ้าก็มีแต่หญ้าอ่อนๆทั้งนั้นนะครับผม มาดูกันว่าบัวบานจะโอ้โหแซ่บไหมครับ ผมรับรองว่าบัวบานอร่อยแน่นอนขนาดอุ้มบุญเข้ามายังไม่อยากออกไปเลยครับ ใช่ไหมโลน
ใช่
อุ้มบุญนี้เข้ามาครับเข้ามาแล้วก็นิ่งครับ ไม่สนใจอะไรครับ แม้ว่าคุณโลนเขาจะเต้นยังไงเขาก็ไม่สนใจนะครับ
เราจะแบกหญ้าไปให้ชี พร้อมยังครับ
พร้อมนะครับคุณไข่ย้อยครับแบกเลยครับ นี่ก็พบกับผมในช่องไข่ย้อยร้อยวิวนะครับผม
สวัสดีครับผม
ก็จะแบกหญ้าไปให้บัวบานก่อนนะครับ ไปกันเลย ดูว่าบัวบานจะกินอร่อยไหม เราก็จะแบ่งชื่นใจด้วยนะครับ
ชื่น ชื่น
หันหน้ามาเร็ว
เสียงสวย
สวยๆ
สวย
อู้ กินปะ กินไหมครับโอ้โห ยัดเอายัดเอาเลยครับ โอ้โหมันสุดยอดมากพี่ เอามาให้หนูกินเยอะๆนะครับ
สวยก่อน สวย
โอ้โหชื่นยัดเอายัดเอาเลยครับ
สวย
ยาอ่อนมากนะครับ
ขอสะบัดดินก่อนจังหน่อย มันบอกว่ามากหลาย อร่อยอร่อย
อร่อยละ โอ้โหแซ่บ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 เอา
เสียงเอา สวยสวย
บัวบานทำอะไรครับบัวบานจะออกมากินนะครับโอ้โหเห็นชื่นใจกินนะครับ เป็นตาแซ่บเป็นตาอร่อยหลายเลย <laughs> โบกสะบัดแล้วก็ยัดเข้าปากนะครับโอ้โหแซ่บ
ขึ้น สวยสวย สวย ไปหาบัวบานยังครับ
มัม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  โอ้โห ที่แรกผมไม่ค่อยกินข้าวนะครับมาเห็นชื่นใจมาเนี่ยโอ้โหยัดเอายัดเอาเป็นตาแซ่บครับ ไป เอาอีกบ่หมดแล้วเดี๋ยวเอาไปให้บัวบานกัน นะ
ยืน
เราก็จะไปหาบัวบานกันนะครับ
สวย บัว
เสียงมาเร็วเสียงเร็ว มาดูกันครับ
ดูมือ
มาดูกันว่า
ดูมือน้อยๆ
บัวบาน
เสียง
จะแซ่บไหม เอา ว้าวสวัดครับสวัด เอาแมงออกโอ้สวัดไปสวัดมาเหลือนิดเดียว
ออม
โอ้โห
แซ่บ มีอีกบ่มีอีกบ่ บัดยังบัดยัง
<laughs>
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้
เก็บก่อนเก็บก่อน
ลืมเก็บกินแล้วครับ
แซ่บหลาย เอาบัว
แซ่บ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 เอาเต้นครับเต้นครับโอ้จึกจึกแล้วจึกจึกจึกกันนะ
ชึกๆเอา
จึกสองจึกก็ได้อะ โอ้ยผมบอกแซ่บ แซ่บแห้งพ่อแซ่บแห้ง เดี๋ยวมือหลังไม่ต้องไป ถากยายผมหรอกเดี๋ยวผมเข้าไปเอง
บ่ป ลูกแล้วไม่ร่อนปลูกใหญ่ผมกินซะ
โอ้โห บัวบานเห็นทางไปแล้วนะครับผม มารอดูกันว่าบัวบาน จะเข้าไปในโรงเมลอนหรือเปล่าครับเพื่อไปกินหญ้าครับ โอ้โหได้กินหญ้าแล้วนิ่งมากครับดูครับ โอ้โหเหมือนกับอุ้มบุญนะครับอุ้มบุญกินหญ้าไม่สนอะไรครับนิ่งครับโอ้โห นิ่งเลยว่ะ ที่แรกดื้อๆนะครับ เอาไปมาได้กินหญ้านิ่งเลยครับ โอ้ยคิดแสบเนาะ ไก่ฮะ อ๋อ สะบัดสะบัดสะบัด กึ๊บเข้าปากปั๊บ โอ้อร่อยมาก โอ้โห
บ่ได้กินยาแซ่บๆแบบนี้มาโดนแล้ว
โอ้ย
เอามาเอาอีก
หมดยังไม่หมดนะครับ
ท่านเบิดเอา มาเอามาเอา เอา
แสงไม่ได้นะครับโอ้โหนี่ได้แล้ว เอาไป บักโอ้โหเดี๋ยวดูกันบ้างฮะ โอ้นิ่งนะครับผม ได้กินหญ้าแล้วนิ่งเลย <laughs> ไม่ดื้อแล้วครับทีนี้ เราจะมีความสุขกับการกินหญ้านะครับ
หญ้าออกหวานครับ แซ่บแซ่บ
แซ่บคักแซ่บหลาย พี่วันหลังเดี๋ยวเอามาเยอะกว่านี้นะอันนี้ผมกินไม่อิ่มนะ ชื่นว่าไงชื่น โอ้โหชื่นอยากกินอีกนะครับหมดแล้วชื่นเลย
พอแล้วขึ้นพอแล้ว
หมดแล้วชื่น เดี๋ยววันหลัง จะได้ไม่ให้กินอีก นะ บัวบานนิ่งเลยครับ มาแรกๆซนเนาะ จะเปิดประตูออกนะครับ แต่ทีนี้ได้กินหญ้าโอ้นิ่งไปเลยนะครับผม โอ้ยแสบหลายแสบหลาย ไป หลังจากที่เราให้อาหารบัวบานเสร็จแล้วนะครับให้ยาบัวบานเสร็จแล้วเราก็จะไปทำการ ประดับตกแต่งนะครับผม หน้าสำนักงานของเรามาดูกันว่าจะสวยขนาดไหนครับผมไปดูกันครับผม
เอาอะไรไปครับ
ครับผม เราก็ได้มาถึง สวน 3,000 ไร่ของเราแล้วนะครับ
อะไร
เราก็จะเอา เข้าฤาษีนะครับผมไปห้อยข้างหน้านะครับ เอาไปทั้งหมดเลยครับ
ได้
นี่ครับผมโหดูครับ สวยมากนะครับ เราก็จะมีน้องๆช้างนะครับผม หลากหลายสีนะครับโอ้โหสวยงามมาก ครับคุณหลวนจะเป็นคนตกแต่งนะครับผมเพราะว่า คุณหลวนนี่เขาทำงานอะไรมาครับ แต่ก่อน
จัดดอกไม้ครับ
จัดดอกไม้นะครับผมจัดสวนนะครับ
เอาฐานเข้ามาก่อน
เอาบัวตูมเฮ้ยออกมาเร็ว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  โอ้โหจอมทำลายครับ ใครสั่งมานี่ฮะบัวตูม
พี่ขย้อย
บัวบานสั่งมาใช่ไหมลูกน้องบัวบานนะครับบัวตูมมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วโอ้โห เอา ค่ะเอ้ยอันนี้ของพี่นะออกมา โอเคฮะ
ของพี่กับของพี่ไม่สนใจ
เอา โหจอมทำลายครับ
ลุ้น ลุ้น
เอ้ยเอาข้างไป
บัวบัวบัว
ออกมาออกมาแล้ว
เอา
ออกมา ดูครับดู มาดูกันว่าจะล้มหรือเปล่าจะล้มหรือไม่ออกมาแล้ว
ไป เอาไปหมดเลยป่ะ
เอาขึ้นมากินอันนั้น <laughs> โอ้โหกินของผมได้ยังไงครับ นี่นะ สับปะรดนะครับผมสับปะรดสี เอาโอ้โห
ไปเลยไหมครับ เอาไปหมดเลยป่ะ
เอาไปมาเลยเลย เราก็จะเอาไว้ตกแต่งนะครับเผื่อ FC ท่านใดมาหรือว่า FC ท่านใดสนใจก็สามารถ เลือกซื้อได้เลยนะครับไม่แพงนะครับผม
ต้นมาเท่าไหร่ครับ
ฮะ โอ้ผมขายต้นละ25 บาทครับ ต้นละ 25 บาท3
เขาซื้อ
ต้น 100เลยครับผมลดให้นะครับผม
3 ต้น 100อะครับ
ใช่ต้นละ25 บาท3 ต้น 100นะครับไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้อีกแล้วครับ
อันนี้ มาซื้อถึงที่หรือว่ายังไงครับ
มาซื้อถึงที่ครับ ซื้อต้นหนึ่งขาย25
3 ต้น 100
2 ต้นขาย50 3 ต้นขาย100ครับโอ้โห
ซื้อต้นเดียวได้ไหมครับแต่สั่งหลายครั้ง
ฮะ ได้ครับได้ครับ
ต้น25ครับ
ผมจัดโปรโมชั่นตลอดนะครับ
ปกติ4 ต้น 100ครับนี่
โอเคครับเราก็จะไปนะครับ
3 ต้น 100ครับ
นี่ อันนี้ก็คือมะพร้าวบอนไซของเรานะครับเราก็จะเอาไปไว้ข้างหน้าเลยครับ มะพร้าวบอนไซผ่านการปลุกเสกนะครับผมเสริมดวงเสริมบารมีนะครับปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับผม หนุนโชคนะครับผมเสริมโชคลาภนะครับโอ้โห ไปเอาตั้งไว้ข้างหน้านะครับ ไปกันเลย มาดูว่ากันว่านะครับผมไข่ย้อยร้อยล้านของเรานะ จะจัด ได้สวยขนาดไหนนะครับ
ไว้ที่ไหน
ก่อนหน้านี้ควนไข่เจียวของเราก็ ควนไข่เจียวใช่ไหมเอามาไว้
ใช่ครับต้นไม้ผมครับ
อ๋อควนไข่เจียวนะครับก็เลย
หายหมดเลย
เอามาห้อยนะครับสวยงามมากครับ นี่ฮะ ผมก็เลยจะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับสวยมากครับโอ้โห สุดยอดมากครับร่มรื่นครับ
ใส่ตรงไหนดีครับ
เพราะว่าเอาไปแทบๆกันอันนี้มันห่างกันปวดหรือว่ายังไงตัวว่ายังไง
ก็ใส่เข้าไปอีก
ใส่เข้าไปอีกนะครับ มาดูกันนะครับผมว่า ไข่ย้อยของเรานะครับเคยทำงาน อยู่ที่โรงแรมนะครับแผนกจัดดอกไม้นะครับมาดูกันว่าเขาจะจัดได้สวยขนาดไหนนะครับ กำลังเล็งอยู่ครับ
เป็นว่า
ว่าใส่ตรงไหนดีครับ
เขาถึงครับ
คนเตี้ยทีแล้ว มาดูหน้าบ้านของเรานะครับ
ต้นมาขึ้น
นี่ นะครับ
ต้นมาเกิดมาแรง
ข้างหน้านี้เราก็จะเอา ห้อยไว้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ สวยงามมากครับ เราก็ได้ทำการจัดเสร็จแล้วนะผมมาดูกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหนครับผมโอ้โห นี่นะ โอ้โห ดูครับสวยมากครับสวยมากโอ้โห ดูด้านบนนะครับก็จะมีช้างห้อยอยู่ตรงเตงตรงเตงนะครับผม โอ้โหช้างมีหลากหลายสีนะครับสวยงามมากครับคุณล้น นี่ครับ ข้างล่างก็จะมีมะพร้าวนำโชคนะครับผมมะพร้าวบอนไซนะครับโอ้โห นี่ฮะ นี่สวยงามมากอันนี้กะลาส่วนกะลานี้ผมจะเอาไปให้เพื่อนผมแกะนะครับ เป็นลาหูอมจันทร์นะครับแล้วก็ให้คุณตาปลุกเสกให้นะครับโอ้โห มันเป็นอะไรที่ดีมากครับ เราก็จะให้บัวเจิมนะครับบัวอ่ะเป่าให้พี่หน่อยแล้ว มาเจิมต้นแรกนะครับผมอันนี้เป็นมะพร้าวนะครับมะพร้าวบอนไซนะครับ นะครับ เจิมให้หน่อยเป่าให้หน่อยลูก เป่าให้หน่อย ผู้อย่ากินเด้อผู้ โอเคโอเคมาเจิมอันนี้ครับ เจิมอันนี้ครับผม เป่าเป่าเป่าฮู้ฮู้ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผม
ปลุกเสกโดยอาจารย์
ปลุกเสกโดยอาจารย์บัวนะ โอ้สวยงามมาก สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ในช่อง การเกษตรด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม
ช่อง
ฝากติดตามช่อง
ไข่ย้อย100 วิวครับผม
โอเคครับช่องคุณจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรครับ
หมาครับ
มะหมานะครับผม คอนเทนต์ต่อไปคืออะไรครับ
คอนเทนต์ต่อไปก็คือ ของผมใช่ไหมครับจะนำสมุนไพรครับมาพอก ตัวให้หมาของเรานะครับเพื่อกำจัดเห็บนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าไม่อยากเอา
อืม
ยาหมอเพราะว่ากลัวสงสารน้องครับ
อืมใช่
หายเร็วก็จริงแต่ว่าอาจจะมีผลข้างเคียงก็เป็นได้ครับก็เลยอยากได้สมุนไพรดีกว่าครับ
เราจะบำบัดด้วยวิธีทางธรรมชาตินะครับผม ฝากติดตามด้วยครับผมคอนเทนต์นี้น่าติดตามมากๆนะครับผมสวัสดีครับ